สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by ajarnpatt นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีธาตุดินค่ะ หรือผู้ที่เกิดในนะคะ ราศีพฤษภกันย์และมังกรค่ะ จัดว่าเป็นชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้ง 3 สถานะค่ะ เริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด พลังงานของคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ชาวราศีธาตุดินค่ะนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมีนาคม 2568 นี้นะคะ Four of Wands ค่ะ ตามมาด้วย Nine of Swords Seven of Cups Wheel of Fortune Ten of Pentacles ค่ะ และสุดท้าย Five of Swords ค่ะ <coughs> มีไพ่ดีอยู่ประมาณ 4 ใบ เสียอยู่ประมาณ 2 ใบ มันก็จะบ่งบอกถึงสภาวะแห่งความรู้สึกที่มันเขาเรียกว่ากังวลนะคะ หรือมีความเครียด บางทีอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ทำนะคะ หรือมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวที่กำลังเจออยู่ คุณน่าจะเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอะนะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่แบบว่า เข้ามารบกวนจิตใจคุณในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ใช้เงินเยอะก็ได้ แล้วมันก็ทำให้คุณอาจจะต้องไขว่คว้าหาโอกาสใหม่ๆ หรือหาอาชีพเสริมหรืออะไรต่างๆเข้ามา ซึ่งจริงๆงานประจำที่คุณทำอยู่ก็ถือว่าเป็นงานที่มั่นคงอยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายที่เยอะเกินไปที่มันเข้ามาในช่วงนี้ มันก็เลยทำให้คุณเครียดนะคะ แม้ว่างานประจำมั่นคง แต่บางทีการเงินที่ได้มันอาจจะจำกัดอยู่เท่าที่ก้อนเก่านะคะ มันไม่ได้ อะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมมากขึ้น มันก็เลยเป็นเหตุทำให้คุณคิดอยากจะเสาะหา อยากจะหาอาชีพเสริม หรืออยากจะหา สถานที่ที่เขาเรียกว่าทำให้รายได้ของคุณเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการเสาะแสวงหามากกว่า นะคะ ในเรื่องราวของ รายรับให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของความรักนะคะ บางทีก็มีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ อาจจะเกิดขึ้นจากการทำอะไรที่เขา ค่อนข้างจะเอาเปรียบคุณนะคะบางครั้งก็ถูกเอาเปรียบในเรื่องเงินเงินทองทองก็เป็นได้มันก็เลยทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก กับเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นะคะซึ่งถามถึงความรู้สึกในแง่ของความรักเนี่ยก็มันมีความรักที่ดี อยู่ให้กันและกันอยู่นะมันมีความมั่นคงนะ แต่บางทีมันถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันก็สั่นคลอนความ รู้สึกของคุณไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ มาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุดินซิ นะคะว่าพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง Ten of Pentacles ค่ะ Death <clears throat> Two of Pentacles King of Cups Seven of Swords และ Six of Swords มันชัดมากเลยนะมันชัดมากที่พลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุดินเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะประสบปัญหานะคะในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอาจจะต้องเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ดึงเงินนะคะดึงเงินจากงานดึงเงินจากอะไรบางอย่างเข้ามาอุดรอยรั่วและเขาก็ต้องการคนช่วยเหลือต้องการคนที่จะคอยมา support ตรงนี้นะคะในด้านของการเงินค่อนข้างตึงตัวไปนิดนึงค่ะแต่ด้านการงานก็คือมีเรื่องที่เขาเรียกว่าทำให้จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะการเปลี่ยนแปลงในด้านของการงานบางทีอาจจะเข้ามาแบบไม่ได้คาดคิดด้วยนะสำหรับคนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุดินนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่มันอาจจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องของสุขภาพร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ดีกว่าว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างในด้านของความสัมพันธ์ ทั้งสองฝ่ายนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ Devil เรื่องเงินเป็นหลักจริง Two of Pentacles Four of Swords Wheel of Fortune และ King of Swords ขอให้อดทนนะคะจนกว่าปัญหาต่างๆมันจะผ่านพ้นไปในช่วงเดือนมีนาคมนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะติดขัดปัญหาในแง่ของการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินนะคะแต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะมันจะหนักมากๆก็ช่วงประมาณกลางเดือนค่ะนะคะกลางเดือนเนี่ย มันมีในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาด้วยนะคะมีเรื่องเสียเงินกับเรื่องนี้มีเรื่องเสียเงินกับการลงทุนถ้าใครมาชักชวนลงทุนอะไรเพิ่มเติมให้ระมัดระวังค่ะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะคุณอาจจะมีเกณฑ์เสียรู้คนอื่นได้นะคะส่วนในด้านของความรักก็ถือว่าถ้าเกิดว่า เขายังซื่อสัตย์และเขายังมั่นคงกับคุณนะคะเวลาถ้าเขามีปัญหาชาวราศีธาตุดินก็อาจจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาบ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้ความรักนี้มันเติบโตเหมือนกับเป็นการร่วมทุกข์และร่วมสุขไปด้วยกันนะคะก็อยากให้คุณเปิดใจให้กว้างแล้วก็ให้ช่วยเหลือและแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่แห่งความกล้าหาญค่ะ Step by Step Deep Story ค่ะ Return วิญญาณอาฆาตและสุดท้ายถูกเอารัดเอาเปรียบบางทีคุณอาจจะโดนคนรักคู่ครองเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณฝังอกฝังใจมันเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ของชาวราศีธาตุดินนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหามันอาจจะไม่ได้มีเข้ามานะคะ อย่างต่อเนื่องบางทีอาจจะมีแล้วบางทีอาจจะหายเงียบไปนะคะช่วงนี้ที่มันมีเข้ามาก็เพราะว่ามันมีในเรื่องของกรรมเก่าเข้ามาด้วยนะคะเจอกับปัญหาแบบไม่ได้คาดคิดแล้วไหนจะเป็นผีซ้ำด้ำพลอยเรื่องสุขภาพอีกมันก็เลยทำให้คุณชาวราศีธาตุดินในช่วงเดือนนี้มีรายจ่ายที่เข้ามาเยอะแล้วยังต้องช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักคู่ครองด้วยนะคะหรืออาจจะมองว่าคุณอาจจะถูกคนรักคู่ครองเอารัดเอาเปรียบก็เป็นได้นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วมันก็จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันแล้วก็ แชร์ลิงทั้งความสุขและความทุกข์ด้วยกันมันถึงจะเป็นความรักที่เติบโตและยั่งยืนได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงสภาวะของ คนคบกันคุยกันชาวราศีธาตุดินนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันนะคะ Seven of Wands ค่ะ Six of Cups Four of Cups Ace of Cups The Magician และ Ace of Swords ค่ะ พลังงานของชาวธาตุดินในสถานะนี้เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ายังคงต่อสู้ยังคงฝ่าฟันกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินก็เช่นกันรู้สึกเหมือนกับว่าชาวธาตุดินในช่วงเดือนนี้นะคะสภาวะการเงินของคุณไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะคะในด้านของความสัมพันธ์ค่ะระหว่างคนที่คบกันคุยกันนะคะก็ดูเหมือนจะมามาไปไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเป็นแบบนี้อยู่ เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ ก็ยังคงคบกันคุยกัน เพียงแค่ว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ มีเรื่องให้โฟกัสเยอะนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานของตัวคนที่คุณคุยด้วยซิพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ The Sun ค่ะ Page of Cups <clears throat> Strength Nine of Swords Two of Wands และสุดท้ายเป็น Four of Wands พลังงานเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวนะคะ มีความโดดเด่นในแง่ของหน้าที่การงานนะคะ ในแง่ของการเงินไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ แต่ก็มีโชคจากในเรื่องของการงานที่เขาได้กระทำได้ลงมือไปนั่นแหละ เขาค่อนข้างจะมีความเครียดมีความกดดันในเรื่องของเงินทองทองอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำงานหรือไม่ได้ เหนื่อยไม่ได้เหงื่อออกมักจะไม่ค่อยได้เงินนะคะ ส่วนใหญ่จะต้องออกแรงหรือจะต้องฝ่าฟันถึงจะได้นะคะ คนรักคู่ครองของชาวราศีธาตุดินในเรื่องของสภาวะความรู้สึก ถือว่ามีความมั่นคงต่อกันและกันนะคะ แม้บางทีอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอ เพราะว่าเขาอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินที่เข้ามาณขณะนี้ แต่ก็ภายในใจและภายในความรู้สึกก็ยังคงมีคุณชาวธาตุดินที่ยังคบกันคุยกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะดูจากพลังงานของเขา เขาก็ยังโฟกัสที่ตัวคุณนะ ถ้าไม่โฟกัสที่คุณก็จะโฟกัสที่ครอบครัวของเขานั่นแหละนะคะ เหมือนกับว่า ต่างคนต่างอยู่ไกลกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะรอคอยให้กลับมาพบปะเจอนะคะ The Emperor ค่ะ Wheel of Fortune Seven of Pentacles Two of Cups ค่ะ King of Swords และ Seven of Swords ค่ะ ก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรที่ค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์หรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ตุกติกนะในด้านของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ หรือจะเป็นคนรักคู่ครองก็ได้นะคะ ใครคนหนึ่งจะค่อนข้างที่จะชอบควบคุมชอบบงการนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอยากที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกัน อยากที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกัน ส่วนอีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว และบางทีแอบทำอะไรโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวกับอีกคนหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แต่ความรู้สึกหรือความรู้สึก in love ข้างในมันยังคงอยู่ ถึงแม้ว่าเขาทำอะไรโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอีกฝ่ายหนึ่ง ภายในใจเขาก็ยังคงคิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึง ความผูกพันดีๆ ที่มีให้กับคุณชาวธาตุดินอยู่นั่นเองนะคะ มาดูค่ะว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ไพ่ Beginning ค่ะ Past Life Love ไพ่ย้อมแมวขายอิสรภาพ ไพ่ Wedding และก็ไพ่ Success ค่ะ โอ้ ไพ่ดีเกิดขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่าไพ่ย้อมแมวขายมันเกิดขึ้นในช่วงเขาเรียกว่าสภาวะการเงิน เพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ดีโดยรวมเป็นหลักใหญ่นะคะ มีทั้งการเริ่มต้น มีทั้งเรียกได้ว่ารักหวนคืนกลับมา มีทั้งความสำเร็จอิสรภาพและการเคียงคู่กันเป็นการแต่งงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของไพ่บ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเติมเต็มให้แก่กันและกัน แม้อาจจะมีบางอย่างพร่องไปบ้างในเรื่องของเวลาหรือระยะทาง แต่ความรู้สึกในใจก็ยังคงเกาะเกี่ยวกันและยังคงคิดถึงกันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่ในสถานะของคนคบกันคุยกัน คุณดำเนินความสัมพันธ์ไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ต้อง ถี่บ้างก็ได้แต่ไม่ต้องห่างหาย กันไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจในด้านของความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง เอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นหลักนะคะ เดือนมีนาคมนี้ก็จะทำให้คุณทั้งสองคนในสถานะคบกันคุยกัน มีความมั่นคงที่พัฒนาขึ้นไปอีกระดับในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึงสภาวะของคนโสดกันแล้วค่ะนะคะ พลังงานของคนโสดชาวราศีธาตุดินเป็นอย่างไรกันบ้าง Queen of Wands ค่ะ King of Swords Knight of Cups Four of Swords Two of Cups และ Queen of Cups ค่ะ โอ้ นะคะ คนโสดชาวธาตุดินอาจจะอยู่นิ่งมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ใส่ใจกับเรื่องงาน ใส่ใจกับเรื่องของ คนรอบข้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก หัวใจกระชุ่มกระชวยมากขึ้น มีความรู้สึก in love เกิดขึ้นนะคะ แต่บางทีมันอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาเรียกเกือบเกือบท้ายๆปลายปลายเดือนแล้วก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะต้องไปวุ่นๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ การตัดสินปัญหาต่างๆ นานาอาจจะต้องใช้ความเด็ดขาด ใช้อำนาจในการควบคุมบริวารหรือคนที่อยู่ภายใต้อานัตของคุณ ระวังในด้านของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายๆ ส่วนเรื่องราวของความรักรอไว้ช่วงปลายเดือน คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคน ทำให้คุณรู้สึกประทับใจ ทำให้คุณรู้สึกอินขึ้นมานั่นเองมาดูซิใครคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นคือใครกันนะ Seven of Wands Five of Swords The Emperor Magician Nine of Pentacles ค่ะ และ The Fool จะบอกว่าเขาน่าจะเป็นคนไกล หรือเป็นนักเดินทาง หรือจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีความโดดเดี่ยวนะคะ แต่เป็นคนที่เรียกได้ว่าในเรื่องราวการงานเนี่ย สู้ไม่ถอยเลยทีเดียวนะคะ มีความมั่นคงในระดับหนึ่งในแง่ของการเงินนะคะ ชาวธาตุดินก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกประทับอกประทับใจในตัวเขานะคะ เหมือนกับเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรนะคะ เขาอาจจะเจอคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกประทับใจได้ไม่ยากจากความมุมานะความเก่งกาจของเขาในแง่ของการงาน รวมไปถึงในเรื่องของความมีศักยภาพในเรื่องเงินเงินทองทองด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเข้าตาชาวธาตุดินอยู่นะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ <coughs> ขึ้นมาเป็น Nine of Swords มีความกังวล มีความลังเลนะคะ Hermit ค่ะ แต่ก็เริ่มต้นนะ Ace of Wands นะคะ Two of Pentacles ค่ะนะคะ Five of Cups และโอ้เป็น Nine of Pentacles นะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันยังมีความ กังวล มีความลังเล หรือเรียกได้ว่าบางทีอาจจะเข้ามา ไม่ใช่คนเดียว เข้ามาสองคน เกิดความรู้สึกรักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ยังไงคุณก็อาจจะต้องตัดสินใจ ถ้าคุณคิดว่าจะดำเนินความสัมพันธ์ ก็จะต้องเลือกแค่ใครคนใดคนหนึ่ง และแนวโน้มของคนที่ น่าจะถูกเลือกที่สุดก็น่าจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนที่เป็นม่ายผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนั่นแหละจะเป็นคนที่ตรงใจคุณชาวธาตุดินนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างที่ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน มันเลยมีความกังวลใจนะคะ ไพ่อโหสิกรรมเกิดขึ้น โอ้ แต่มีไพ่สัญญา เห็นไหม อาจจะได้ข่าวสารหมายถึงรักออนไลน์ก็ได้นะ เทพแห่งความมั่งคั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ มีพันธสัญญา โอ้โห ไพ่คลั่งไคล้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจเจอปุ๊บคุณรู้สึกประทับอกประทับใจนะคะ เจอกันทางไหนทางออนไลน์ก็ได้นะคะ และพอพูดคุยกันมันมีความรู้สึกคลิกลงตัวกัน เพราะมันมีในเรื่องของพันธสัญญาหรือความผูกพันเก่าๆ ที่ยังคงมีเชื้อไฟอยู่ นะคะ <coughs> ถ้าเกิดว่าชาวราศีธาตุดินเคยมีความรักเก่าคนเก่ามาแล้วนะ ให้ไปปลดล็อกตรงนี้ ไปขออโหสิกรรม ขอขมากรรมต่อคนรักเก่า ขอเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆนะคะ เพื่อขออนุญาตที่จะผูกสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ขออนุญาตมีคู่ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นค่ะ ท่านจะประทานพรให้แก่คุณนะคะ แค่ให้คุณไปปลดล็อกความสัมพันธ์นี้ให้จบออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าพลังงานใหม่ๆที่เข้ามา ก็คือพลังงานในอดีตของคุณน่ะ คนที่มีคอมมิตเมนต์กับคุณในอดีตอ่ะ ได้ผ่านเข้ามา แล้วมันถึงคลิกกันง่าย มันถึงมีความคลั่งไคล้ มันถึงมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า passion น่ะ ค่อนข้างเยอะกับคนคนนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ บางทีรักที่อยู่ทางไกลกลับกลายมาเป็นรักที่อยู่ทางใกล้ใกล้ชิดกันได้ในอนาคตนะคะ ขอให้คุณไปปลดล็อกกับพลังงานเก่าๆ ขอ อนุญาตคนรักเก่าเพื่อหรือเขาเรียกว่าผู้ติดตามในอดีตชาติหรืออะไรต่างๆนานา เพื่อขอปลดล็อกตรงนี้และมี คู่ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเมื่อนั้นสัญญาต่างๆ ก็จะถูกรื้อฟื้นขึ้นมา ความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่ajarnpattจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำ สำหรับใครที่ชื่นชอบอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ID ค่ะ ajarnpatt อ่านว่า ajarnpatt นะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย